สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาเจอกับครูนาอีกแล้วนะคะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในหน่วย การสื่อสารไร้พรมแดนกันนะคะ เด็กๆ พร้อมที่จะเรียนรู้กันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้กันพร้อมๆกันเลยนะคะเด็กๆ
วันนี้พบกับหน่วยการเรียนรู้เรื่องการสื่อสารไร้พรมแดน ซึ่งสาระการเรียนรู้ในหน่วยนี้มีอะไรกันบ้างนั้นไปเรียนรู้กันเลยนะคะ ความหมายของการสื่อสาร เป็นการติดต่อระหว่างบุคคลหนึ่งไปยังอีกบุคคลหนึ่ง โดยใช้วิธีการถ่ายทอดข่าวสาร ข้อมูล ความรู้ ประสบการณ์ ความคิดเห็น และความต้องการของตนเองด้วยวิธีการต่างๆ เช่น การพูดคุยกับพ่อแม่กับบุคคลต่างๆ ซึ่งอยู่ใกล้ๆ หรือการติดต่อทางไกลโดยใช้อุปกรณ์ในการสื่อสาร เรามารู้จักอุปกรณ์การสื่อสารกันนะคะ ตัวอย่างอุปกรณ์ในการสื่อสารได้แก่ โทรทัศน์ วิทยุ จดหมาย และโทรศัพท์นะคะ วิธีการในการใช้อุปกรณ์ในการสื่อสาร การฟังเพลงหรือรายการจากวิทยุ ดูข่าว ละครหรือสารคดีต่างๆจากโทรทัศน์ เพื่อให้ทราบข้อมูลข่าวสารความเป็นไปในสังคมปัจจุบัน ใช้คอมพิวเตอร์เพื่อค้นหาข้อมูลต่างๆบนอินเทอร์เน็ต หรือส่งอีเมลติดต่อหาเพื่อนๆ ติดต่อสื่อสารโดยใช้จดหมาย ด้วยวิธีการเขียนข้อความลงบนกระดาษ พับกระดาษใส่ซอง จากนั้นเขียนชื่อและที่อยู่ของผู้รับ แล้วนำส่งไปยังบุรุษไปรษณีย์เพื่อส่งให้แก่ผู้รับต่อไป การติดต่อสื่อสารผ่านโทรศัพท์ เป็นการพูดคุยกับบุคคลที่อยู่ไกล ผ่านสัญญาณเสียงโทรศัพท์ เป็นต้นนะคะ ประโยชน์ของการใช้อุปกรณ์ในการสื่อสาร การฟังข่าวจากรายการวิทยุ การดูสารคดีจากโทรทัศน์ หรือแม้แต่การค้นหาข้อมูลจากคอมพิวเตอร์ ทำให้เราได้ประโยชน์ในการรับรู้ข่าวสารความเป็นไปในปัจจุบันได้นะคะ ประโยชน์ของโทรศัพท์นั้นทำให้เราสามารถคุยกับคนที่อยู่ในระยะไกล โดยที่ไม่ต้องเดินทางไปหากันเลยนะคะ และมารยาทในการสื่อสาร เราต้องตั้งใจฟังเมื่อมีคนพูด ใช้ภาษาที่สุภาพ ไม่พูดคำหยาบและไม่พูดแซงขณะที่มีคนพูดนะคะ สำหรับการเรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้เรื่อง การสื่อสารไร้พรมแดน ขอจบสาระการเรียนรู้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
เด็กๆ เราได้เรียนรู้ถึงการสื่อสารกันไปแล้วนะคะ วันนี้ครูนะขอลาไปก่อนนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ